ไปแต่ตัวกับเสื้อผ้าพอ เราจะทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่ให้หมด เหมือน หนึ่งกระเป๋า จะต้องเป็น เสื้อผ้าที่เราเอาไป สำหรับการแสดงใช่ไหม ชุดอะชุดเหมือนเราต้องเตรียมไปประมาณสี่ถึงห้าชุด ชุดร้องเพลงแล้วก็ เสื้อผ้า เที่ยว แล้วก็เครื่องสำอางของใช้ประมาณนี้มั้ง ตื่นเต้นนะแต่พี่จะบอกว่า พี่ถ่ายรูปไม่สวย พี่ถ่ายรูปไม่สวยอ่ะ
มัน มันจะเป็น ปกหน้าเดี่ยวอะค่ะคุณบีคือสมมติว่าเราพูดถึงปกหน้าก็ได้เนาะแต่ว่าแนวปกหน้าเนี่ยก็คือ ถ้าหนึ่งถึงด้านหนึ่งเราจะถึงปกหน้าคือเป็นหน้าปกเลยก็คือโอ เดียวกันที่เรา
ชุดการแสดงพี่แวนเอาไปให้หมดเลย
ปกที่ออกมาด้านในอะค่ะก็จะเป็น
อ่า
ซึ่งด้านในอะจะเป็น
เท่ากับเราไปกี่วันวะแป๊บนึงนะเราไป
แต่ว่าคุณบี
สิบแปด สิบแปดเดินยังสิบสิบแปดเดินทาง สิบเก้ายี่สิบสิบสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
เดี๋ยวตักแคป เดี๋ยวตักแคปไปให้ใหม่ที่ที่คุณบีเคยส่ง
สองอาทิตย์ จะคิดถึงกันปะพวกไอ้เต้า
ถ้าย้อนกลับ
ชิงชิง แดงฟิง สไมลี่จะต้องคิดถึงพวกเราอย่างแน่นอนทริปนี้ เน้นเซลฟี่ ช่วย ช่วยตัวเองกันไปก่อนนะ เอาไม้เซลฟี่ไปด้วย ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ได้อยู่ ให้ไปนานๆไปนานไม่ได้หรอก ลงแดงมะม่วงตาย มะม่วงส้มตำอ่ะ ส้มตำโอเคมันยังพอมีแหละที่นู่นอ่ะแต่ที่นู่นจะมีมะม่วงพริกเกลือปะ สองอาทิตย์กว่าเลยนะเว้ย กินแล้วมันหยุดไม่ได้ไงประเด็นอะมะม่วง เขาบอกช้าไป
ไม่รู้ว่าจะไปซื้อของเพิ่มวันนี้แหละ แล้วเราต้องเราต้องมีชุดคล้ายๆกันไหม feel feel จะแต่งตัวยังไง
พี่อะเอาตรงยังไม่รู้เลยว่า กูจะต้องแต่งตัวยังไงวะ คือมันจะร้อนไหมหรือมันจะหนาวไหม
มันจะ หนาวอยู่ที่เดียว แอล เอ แต่ว่ามัน อยู่ แอล เอ สอง
แล้วเราอยู่ แอล เอ
สองสองคอนเสิร์ตอะ พี่แวนบอกว่าไม่
อ่ะมีหนาวหน่อย
ต้องเอาแบบโค้ทอะไรอย่างนี้ไปเอาแค่เอาแค่เหมือนเสื้อไหมพรมเสื้อคลุมไหมพรมไปอะไรเงี้ย ก็พออุ่น แล้วก็จะได้ช้อปปิ้งวันหนึ่งตอนไปถึง แอล เอ
ใหม่คงมันถ่ายรูปไม่สวย
ไปทั้งที
เออ ไม่ได้ปะ เดี๋ยวค่อยทักไปคุยหลังบ้าน
เราจะไปทำเล็บด้วย
แล้วหายไม่ทันพรุ่งนี้ลำบาก
เอาอะไรมาทำโอ้ เหมือนโดนต่อยตอนเนี้ย หมอก็ไม่เบามือเลย
ไม่แล้วคือทรงเดียวกันอะ
เหรอ
มันแบะมันแบะล่างอะทรงเดียวกัน เพิ่งถึงใช่ไหม
ถึงเมื่อวานอะ เมื่อวานตอนกลางค่ำกลางคืน แต่หนูยังไม่ได้ไปเอากระเป๋าเลยที่โชว์ดีซีอะ
ที่นู่นมันมี อ้าวให้พี่เต้ยส่งมาให้อะ
เต้ยไหนอะ พี่เต้ยพีอาร์ เต้ยไปสองเต้ยอะ
พี่เต้ยพี่เต้ยผู้ชาย
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ให้ส่งมาให้วันนี้จัดของก่อน
พอพี่ก็ให้เขาส่งมาให้วันนี้จัดเหมือนกันให้เขาส่งมาให้พรุ่งนี้มันไม่พอ
อืม
มีอยู่อันเดียว
ตื่นเต้นว่ะ ได้ไปเที่ยวแล้ว เรื่องอะไรอ่ะ
แต่ว่าพี่แวนโทรหายัง เรื่อง อาจจะต้องกลับมางานอะ
งานอะไรอ่ะ <laughs>
พี่กูพูดได้ปะเนี่ยเอ้ยพี่พูดได้ปะวะ
งานพรายได้เหรอ
เออ
มาเรามาไม่ทันไม่ใช่หรอเรากลับมาวันที่สี่ คือ มาถึงปุ๊บแล้วทางไปงานเลยเหรอ
น้องมา
ไม่เอา
กลับเร็วขึ้น
ไม่เอาพี่แววพี่แววต้องกลับก่อนดี โอ้โห
เพราะเราต้องไปเดินกวนไง
อ๋อเหมือนปีที่แล้วเหรอ เราจะไหวปะ
ก็เลยต้องลด โปรเจกต์โปรเจกต์ว่ะโปรเจกต์เที่ยวไปอันหนึ่ง
จริงปะเนี่ย
จริงซึ่งเป็นสถานที่ที่อยากไปมากแต่ไม่เป็นไร
ที่ไหน จะบอกนะว่า Universal Disneyland อะ จริงวะเนี่ย
เขาให้พูดได้ปะวะไม่ได้ละ พูดหมดแล้ว
เออ
อะไรบอกว่าโอเคไม่เป็นไรไว้วันหลังก็ได้แล้วอะ
วันหลังนี่คือ งานใช่ปะ
กลับมาต้องกลับมา เหมือนปีที่แล้วอ่ะ ให้ทายว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์ด้วยกันนานแค่ไหน
ปีนึง แล้ว
หิว ไม่หรอก ทำอะไรต่อเนี่ย ไม่รอดนะ
ตอนแรกหนูว่าจะไปทำสีผมแต่ว่า เนี่ยเดี๋ยวคิดก่อนไปทำเล็บทำสีผมดีหนูเพิ่งมีเวลาว่างวันนี้ที่แบบว่างทั้งวันวันเดียวอะ แล้ว มันต้องอัดทุกอย่างอะเก็บกระเป๋าทำผมทำเล็บซื้อของ
เหลือ
เราไป
เราไปวันที่สิบเจ็ดกี่โมงนะ
สิบแปดตีหนึ่งก็คือสิบเจ็ด
ไม่ใช่สิสิบแปด
ห้าทุ่มเที่ยงคืนต้องถึงสนามบินอะ แต่แฟนคลับไปรอสี่ทุ่มไงเราก็ต้องไปก่อนอยู่แล้ว
ก็ต้องรีบเก็บกระเป๋าอ่ะไม่งั้นไม่ทัน
เพราะนี่ หนูก็ไปงานไปงานเสร็จกลับมาหนูก็ต้องเก็บกระเป๋าแบบรอบสุดท้ายอีก พี่ฟ้า ก็ต้อง ไปหาวิธีคู่มือการถ่ายภาพบุคคลและ สถานที่ <laughs> ให้ดูหน่อย
หรือเราจะตั้งกล้องตั้งเวลา
ตั้งไม่ได้เดี๋ยวมีคนหยิบไป
มีคนบอกว่าอยากบวชให้ใคร บวชเลยเหรอ
หาฟิลเตอร์น่ารักน่ารักดีกว่า ที่คนตายเลยวะ
มองไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ทุกคน มันมองไม่ค่อยเห็น มันจะเห็นแค่เม้นต์สองเม้นต์อะ
เอาอันนี้ละกันมันดูปกติอุ้ยโหแย่มาก แย่มาก
มันดูแย่อะ กักอ๋อพี่ตรงไง
พี่ตรงคือทุกอย่างแล้วเราเนี่ย เออใช่พี่ตรงถ่ายรูป
พี่ตรงก็ไป แต่บอกพี่ตรงว่าไม่ต้องรีทัชนะคิ้วหายอะ
เดี๋ยวรีเอง บ้าเราไม่แต่งรูปป่ะ รู้ป่ะเนี่ยเราต้องนอนด้วยกันเนี่ย แล้วสภาพกระเป๋าสามใบรวมกันสามสองคนหกใบ
อันนี้ อ๋อ
เราต้องนอน
ตกใจ
ด้วยกัน
อะไรอะ อเมริกามีผีปะ
น่าจะมีแหละมั้ง
ที่ไหนคะ ชี พิชชี่อ๋อค่ะ อ๋อคนบ้านเดียวกันค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ อันนี้นี่ข้าวใคร อ๋อ โอเค อันนี้ละอันนี้อ๋อโอเคค่ะ ครับผม รอกำลังกำลังกำลังรอรถมา ใช่ก็เลยนิดนึง
อ๋อรถเพิ่งมาออกจากหนูน่ะ
เดี๋ยวจะถามไงเดี๋ยวจะถามเดี๋ยวค่อยทักไปถามในไลน์
ได้ อเมริกาไม่มีผี แต่ถ้ามีหนูก็ คุยอังกฤษให้ไม่เป็นไร
ไปนอนด้วยกันดีแล้วแหละมันจะได้ไม่เหงา
ทิปเปอร์ยิ้มเลยสมองไหลเก็บสมองไม่ทัน
ชิปเปอร์บอกว่า นานๆทีขอหน่อย
บ๊ายบาย
มาแล้วเหรอ
มาแล้วเหรอ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวทักไป เดี๋ยวทักไป ทุกคนลงไลน์